สวัสดีครับ ผมเซลต่อนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่กรุงไทยยูสคาร์นะครับ อยู่ที่รามอินทรากมเจ็ดนะครับ วันนี้ผมมีรถหนึ่งรุ่นมาแนะนำครับ นั่นก็คือเจ้ายาริสตัว ATIV นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็นเก๋งซีดานนะครับผม สี่ ประตูนะ สภาพเป็นรถหมดสัญญาเช่าสภาพมาใหม่ๆแบบนี้เลยเพื่อน เพราะว่าตัวรถนะครับมีการปรับสภาพมาแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับ สีสันมาแบบสวยมากเงางามมากนะครับ ตัวล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบ สิบห้า นะ เป็นล้อดำปัดเงานะครับ ที่ตอนนี้ฮิตกันมากๆนะครับผม เบื้องต้นนะครับ ตัวรถของยาริสตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นมิดนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท กับเลขไมล์ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นนะครับ รถทุกคันนะครับของกรุงไทยยูสคาร์นะครับ มีการ maintenance ตามระยะนะครับ ที่ตามศูนย์เลยนะครับผมทุกๆ หนึ่งหมื่น โล อาจจะเร็วบ้างหรือช้าบ้างนะครับ แล้วแต่ผู้ใช้นะ แต่โดยเบื้องต้นเนี่ยพูดง่ายๆเลยว่า maintenance แน่นอน เลขไมล์แท้แน่นอนนะครับ ซ่อมบำรุงถึงนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ ตัวรถสำหรับคันนี้ผมบอกได้เลยว่าหน้าหลังเดิมมากๆน็อตไม่ขยับสักตัวเลยนะครับ ซึ่งรถปัจจุบันหายากมากๆเลยนะเพื่อนๆ ทีนี้ไปดูรายละเอียดกันดีกว่า ผมพาวนรอบรถแล้วนะ ด้านหน้าครับ ไฟหน้ายังเป็นฮาโลเจนนะครับ ไม่มีไฟตัดหมอกนะ มาสวยๆแบบนี้เลย มาเงาๆแบบนี้เลยนะครับผม สีตรงนี้นะครับ ยังไม่ได้ขัดเคลือบนะ คันนี้เพิ่งเข้านะครับ เพิ่งปรับสภาพนะครับ สังเกตดูนะครับ ความเงา สีสันผมบอกได้เลยว่าพร้อมใช้มากๆนะครับ ด้านด้านข้างนะครับ กระจกมองข้างนะ มีไฟเลี้ยวมาแล้วนะครับ ตรงนี้เพิ่มความปลอดภัยให้กับเพื่อนๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันครับ ผมวนให้ดูอีกรอบนะ เดี๋ยวไปดูภายในกัน ด้านหลังก็มาเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับ มีทับทิมไฟท้ายแท้นะครับ มาเดิมๆใหม่ๆแบบนี้เลย เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับ ภายในสังเกตนะครับว่าเบาะสภาพมาแบบว่าเดิมๆมากๆ เบาะผ้ายังเป็นเบาะเดิมอยู่นะครับ ตรงนี้ผมแพนให้ดูเลยนะ จะมีเบาะคนขับนะครับ ที่ว่ามีรอยยับนะครับ เนื่องจากมามาจากการใช้งานนะครับ เรือนไมล์นะครับผม เดี๋ยวไปดูที่เลขไมล์กัน เลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน โล ตรงนี้เช็คศูนย์ได้เลย เรามีประวัติให้ลูกค้าทุกท่านดูนะครับ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยตรงนี้เป็นมัลตินะครับ ควบคุมเรื่องของเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็จะมีการบลูทูธนะครับ วางสายรับสายนะ แล้วก็ตัวส่วนของจอกลางนะครับ จะเป็นจอสองดินนะครับ เป็นเจ็ดนิ้วนะ เป็นทัชสกรีนนะครับผม ตรงนี้นะครับ มีกล้องถอยให้ด้วย เดี๋ยวผมเข้าให้เพื่อนๆดูนะ มีกล้องถอยนะครับตรงนี้ตัวแอร์นะครับเป็นดิจิตอลนะครับเป็นแอร์แยกส่วนนะตรงนี้พูดง่ายๆเลยว่านอกจากสวยงามแล้วใช้งานง่ายมากๆนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นระบบ ซี วี ที นะครับ ตัวนี้นะครับตัวของ YARIS ATIV เองเนี่ยตอนเป็นป้ายแดงได้รับความนิยมมากๆนะครับ เนื่องจากว่าจุดเด่นของเขาเลยคือประหยัดน้ำมันนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับ ภายในด้านหลังนะครับ เบาะมาใหม่ๆแบบนี้เลยครับผม เดี๋ยวเราไปดูที่ ส่วนของเครื่องยนต์กันดีกว่า เครื่องยนต์ของตัว YARIS ATIV นะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดสอง นะครับ มากับเกียร์ ซี วี ที นะครับ ผมแพนให้ดูใกล้ๆเลยนะ เครื่องสังเกตไหมครับ เครื่องแห้งๆนะครับ ไม่มีรอยเยิ้มเลยนะ ตรงนี้บอกได้เลยว่า สมบูรณ์มากๆนะครับผม อ่า ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ตัวฝากระโปรงนะ น็อตนะไม่ขยับนะ ซอกในยังอยู่เหมือนเดิมเป๊ะๆนะครับ คานหน้านะครับ ด้านข้าง ตรงนี้บอกได้เลยว่าเดิมมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกข้างกัน นี่ครับ น็อตไม่เคยขยับนะครับ มอกยังอยู่นะ ซุ้มโช้ค เบ้าโช้ค ตรงนี้เดิมหมดเลยนะครับ ตัวฝากระโปรงนะครับ โตโยต้ายังอยู่นะ ตัวของซิลิโคนโรงงานนะครับ ตรงนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับผมตรงนี้ อยู่ครบนะครับ ใครนะครับที่สนใจรถ อีโคคาร์นะครับ เครื่อง พันสองร้อย นะครับ ผมบอกได้เลย แนะนำได้เลย คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ไม่ควรพลาดนะครับผม ทางกรุงไทยยูสคาร์จัดแคมเปญมาให้นะครับ เริ่มต้นฟรีดาวน์นะ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม ตัวเรื่องของ ซื้อสดตรงนี้มี แวต นะครับ ใครสนใจนะครับ เข้ามาดูได้เลยนะครับ ที่รามอินทรากมเจ็ดนะครับ ติดต่อเซลล์ต่อได้นะครับผม ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ห้า เจ็ด แปด หก สี่ สี่ สอง นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับ กับ YARIS ATIV นะครับ ตัวมิดนะครับ เป็นตัวกลางนะ ตัวรองท็อปก็ว่าได้นะครับผม ปี สองพันยี่สิบ กับราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ กับรถสภาพดีๆนะครับผมเช็คศูนย์ทุกระยะนะครับ ใครสนใจทักหาได้เลยนะครับ โอกาสแบบนี้มีมาไม่บ่อยๆนะครับสำหรับรถเดิมๆน็อตเดิมๆอย่างนี้นะครับ ใครสนใจทักหาได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจนะครับ กดติดตามไว้นะ เราจะมี รถรุ่นใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมดูตลอดนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ